เรื่องราวชาวใต้
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของกลุ่มผู้สูงอายุกว่า แปดสิบ ชีวิตก้องกังวานอยู่ภายในหอประชุมของเทศบาลตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรยากาศที่อบอวลด้วยความอบอุ่นนี้ คือส่วนหนึ่งของกิจกรรมภายใต้โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้และความสุขให้กับผู้สูงวัยในชุมชน
พอเกษียณก็น้องๆชวนมาว่าเออ ได้มาเข้าโรงเรียน ก็แรกๆก็ยังตื่นเต้นนะคะว่าโรงเรียนผู้สูงอายุแต่พอมาได้สัมผัสจริงอ่ะมีความสุขมากเลย แล้วก็ยังมีน้องๆที่เป็นอาจารย์ที่เป็นบุคลากรหลายๆท่านนะคะ ที่เขาไม่ได้อยู่ในตำบลขุนทะเลที่ที่เขาเห็นความเคลื่อนไหวของเราว่าเรามาอยู่ที่นี่และทำให้ชีวิตหลังเกษียณมันแฮปปี้มากเลย
ค่ะได้เพื่อนฝูงได้วิชานะคะได้มีความรู้ได้มีรู้จักสังแล้วการที่ว่าท่านทำทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุจะมีความสุขอย่างเดียวนะคะมันจะเผยแผ่ความสุขไปให้กับลูกหลานของผู้สูงอายุด้วยมีสตาฟดูแลมีแม่ครัวที่ฝีมือเยี่ยมนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะ ปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านยังมีความแข็งแรงพอนะคะขอให้มากันถ้าหากท่านไม่สะดวกนะคะทางเรามีโรงเรียนทางโรงเรียนเรามีรถนะคะไปรับถึงประตูบ้านเลยค่ะไปรับไปรับไปส่งเลยนะคะค่ะก็ภูมิใจที่ได้มาเป็นนักเรียนผู้สูงอายุที่เทศบาลค่ะขอบคุณ
และนี่ก็เป็นความสุขสนุกสนานของผู้สูงวัยผ่านการมีส่วนร่วมของโรงเรียนผู้สูงอายุจากเทศบาลตำบลขุนทะเลค่ะ
กิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระ การร้องเพลง การออกกำลังกาย การเรียนรู้เทคโนโลยีเบื้องต้น และกิจกรรมการทำอาหาร เช่นการฝึกทำผัดไทยไชยา ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านขึ้นชื่อของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนผู้สูงวัยสามารถนำไปเป็นอาชีพต่อไปได้
กิจกรรมโรงเรียนโรงเรียนของพวกเราจะมีการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสนะครับเราจะมีการวางหลักสูตร ในหนึ่งปี เรามีเป็นแบ่งเป็นสองเทอมเป็นสองภาคเรียนนะครับ และจะมี หลักสูตรแต่ละหนึ่งหลักสูตรมันจะมีอยู่ประมาณสิบสองถึงสิบสามสัปดาห์ ครับ หลักสูตรเราจะ ใส่วิชาที่เราเน้นในเรื่องของ การ ดูแลร่างกายร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจให้มันครอบคลุมนะครับ ในเนื้อหาหลักสูตรเราก็ใช้ลักษณะของ หลักคนสามรู้นะครับหลักสามรู้มันจะมีต้องรู้ควรรู้แล้วก็อยากรู้ เอามาทำเป็นรายวิชาที่จะสอนให้กับนักเรียนนะครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุได้กลายเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงวัย ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ของมิตรภาพ การเสริมสร้างศักยภาพ และการมีคุณค่าในสังคม ซึ่งควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตปัจจุบัน
ทางเทศบาลตำบลขุนทะเลนะฮะ ก็เรามีงบประมาณสนับสนุนสำหรับโครงการของของผู้สูงวัยอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยเอามาเป็นเรื่องเป็นราวของในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุ แล้วก็รวมกับงบสปสชซึ่งเราเอามาทำเกี่ยวกับการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะครับ ในด้านควรรู้ต้องรู้อะไรเงี้ยนะฮะของของโรงเรียน ผมดีใจนะครับและภาคภูมิใจที่ผมได้เห็นแววตาของนักเรียนผู้สูงอายุของเราตรงนี้ ซึ่งเป็นแววตาของเปล่งประกายแห่งการมีความสุขนะครับ ซึ่งได้มาเจอได้มาพบได้มาสัมผัสกับเพื่อนๆในในตำบลขุนทะเล อย่างน้อยๆ ทุกวันพฤหัส เราได้แบ่งเบาภาระของลูกของหลานของเขา สามารถเอามาไว้ที่เราได้เลยทั้งวัน
ถือได้ว่าโรงเรียนผู้สูงอายุ คือตัวอย่างหนึ่งของการขับเคลื่อนสังคมผู้สูงวัยได้อย่างมีคุณภาพ การดูแลผู้สูงวัยไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องสุขภาพกาย แต่ต้องครอบคลุมถึงสุขภาพใจ และการให้พวกเขามีบทบาทในชุมชน ซึ่งจะส่งผลต่อความสุขและคุณภาพชีวิตในระยะยาว ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กฤตมนวันเดชอรัญ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราวชาวใต้